สวัสดีครับอยู่กับผมตี๋เล็กสายมันครับผม ผ่านทางมาเจอเสี่ยปอนคนเดิมครับ ล็อกกี้สีชมพูสุดหล่อ มาดูซิวันนี้เสี่ยปอนมีอะไรมาให้เราดู มีอะไรมานำเสนอเราอีกวันนี้หลังจากที่ ช่วงนี้ครับเสี่ยปอนเนี่ย กำลัง กิจการกำลังสุดยอด กำลังพูดได้ง่ายกำลังไปได้สวย เรื่องของการ บรรทุกเนี่ยไว้ใจเสี่ยปอนได้เลย แก้ก่อน แก้ก่อนแก้ก่อน ทรัพย์สมพรครับจำกันได้ดีครับ ล็อกกี้สีชมพูสุดหล่อคันนี้ เสี่ยปอน ช่วงนี้ฤดูฝน งานดินก็ค่อนข้างที่จะบางหน่อย แต่ว่างานหินทรายครับ จัดเต็มเลยครับ งานหินทรายนี่วิ่งทุกวันเลยเสี่ยปอน โอ้โหตูดใหญ่เบ้อเร่อเลย วันนี้เรานัดเจอกันที่ สะพานข้ามแม่น้ำมูลครับ นี่เป็นสะพานเล็ก ส่วนสะพานใหญ่ก็อยู่ข้างหน้าครับ เป็นถนนเลี่ยงเมือง ตัดใหม่ครับผม ยังไม่ถึง1 ปีเลย โอ้ยางสวยๆ จัดมา3 เส้นครับ วันนี้เสี่ยปอน เปลี่ยนยางใหม่ นี่บอกยางใหม่ ฮะ ทำไมมี3 เส้นเปลี่ยนเส้นไหนบ้างเนี่ย
เปลี่ยนสี่เส้นครับ
โอ้เปลี่ยน4 เส้น
ใช้ไม่ได้เส้นหนึ่ง
อีกเส้นหนึ่งพัง วันนี้เสี่ยปอนเอายางมาให้ ของผมเนี่ย เป็นแบบว่าหน้างานมันค่อนข้างที่จะ เปลืองยางพอสมควร เปลืองยางในที่นี้ไม่ใช่วิ่งแล้วมันหมดไวนะครับ มันไปเหยียบนั่นเหยียบนี่ ฉีกขาดแล้วก็ ทำให้ยางแบบ ผมเคยใส่ยางใหม่ไปแล้วก็ไปเหยียบพวกตอไม้พวก ก้อนอิฐก้อนหินตามหมู่บ้านอย่างนี้ซึ่งหน้างานมันค่อนข้างที่จะ ทำให้ ยางเนี่ย เสียหายแบบที่เราเสียดายเราก็เลยต้องจำเป็นที่จะต้อง ใช้ยางมือสองครับ แต่ยางนี่สภาพ 100% เลย สำหรับยางมือสอง เสี่ยปอนจัดมาให้วันนี้ บรรยากาศดีครับ อยู่บริเวณด้านหลังบริษัทยิ่งเจริญก่อสร้างบุรีรัมย์ครับอยู่ตรงนั้น วันนี้ก็มีเครื่องดื่มเย็นๆครับ มา พอชุ่มคอนิดหน่อย กับเสี่ยปอน เดี๋ยวเราจะเอา เสี่ยปอนนะครับจะเอายางไปส่งที่บ้าน ตอนนี้ก็ได้เวลาเดินทางแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ